นี่เจ้าบิงซูนี่เขาแบบบึกบืนเขาหล่อมากๆเลยนะคะ คือถ้าเขาไปประกวดเนี่ยเขาต้องได้รางวัลแน่นอน แต่ ไม่ได้ประกวดไง ก็เลยปล่อยตัวปล่อยใจ กินจินนี่ขนมแมวเลียไปก่อนนะลูก แต่แมวที่จิจะพาทุกคนมาเจอนะคะ เป็นแมวที่เขาประกวดแล้วเขาก็ได้มาตรฐานมากๆเลยค่ะ กับแมวสายพันธุ์เมนคูนกับนี่เลยค่ะ Big Forest Maine coon Cattery นั่นเองค่ะ ในช่วง My Pet My Fam เมนคูนเนี่ยนะคะที่มาที่ไปเขามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ระหว่างแมวพื้นเมืองกับแมวป่านั่นเองนะคะเขาเลยตัวใหญ่มากๆเลย แล้วชื่อของเขานะคะก็มาจากถิ่นกำเนิดของเขาชื่อว่ารัฐเมน แล้วด้วยที่ลักษณะท่าทางของเขาเนี่ยเหมือนแรคคูนเขาก็เลยชื่อว่าเมนคูนนั่นเองค่ะ ไปเจอกับเขาได้เลยค่ะ ในช่วง My Pet My Fam กับ Big Forest Maine coon Cattery ค่ะ
ที่เขาชื่อเมนคูนเพราะว่าเขามีลักษณะคล้ายๆแรคคูนนั่นเอง
มีหางหางที่เหมือนแรคคูน
ไม่ได้อยู่บนต้นคูนแต่อย่างใด
ไม่ใช่ค่ะเออเลี้ยงง่ายมากทานง่ายมากค่ะแล้วก็มีพลังที่เยอะหน่อยตอนที่ตัวนี้ก็คืออยู่ที่หกอัพค่ะ คนนี้อยู่ที่ห้าหมื่น
Tinitigan ko,
อาริโก
nilapitan ko, hanggang sa เอ๋อยากเลี้ยงแมวเปล่า
อืมอยากเลี้ยงแมวแต่อยากได้ตัวใหญ่
ใจดีๆ น่ารักน่ารักอะ
มี
ๆมีด้วยเหรอ
รู้จักแมวเมนคูนเปล่า
แมวที่อยู่บนต้นแรคคูนเอาไหม แมวที่อยู่บนต้นคูน
ไม่ใช่แมวที่เหมือนแรคคูน
แมวด้วยนะ
ใช่รู้จักเปล่าเมนคูนอะ
ไม่รู้จักอ่ะ
อ่ะไม่รู้จักเดี๋ยวจะพาไปที่ Big Forest Maine coon Cattery
นี่เหรอคะเมนคูน
ใช่แล้วนี่เมนคูนและนี่เจ้าของฟาร์มเมนคูนพี่เอนจอยพี่ไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเจ้าแมวสายพันธุ์นี้ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นยังไงคะ
เป็นยังไงใช่ไหมมาถูกที่แล้วค่ะ <laughs> จะบอกว่าเออน้องแมวเมนคูนเป็นน้องแมวที่ตัวใหญ่หรือเขาเรียกฉายายักษ์ใหญ่ใจดีอ่าแล้วเขาก็จะ
อืม
friendly มากๆนะคะแล้วก็ด้วยนิสัยของเขาเนี่ยก็คือจะใจดีขี้เล่นกินเก่งอ่าแล้วก็เหมาะกับเป็นเพื่อนกับเด็กๆหรือว่าแมวหรือว่าเอ่อสัตว์สายพันธุ์อื่นๆสามารถเลี้ยงคู่กันกับน้องเมนคูนได้เลยค่ะแล้วก็ที่ฟาร์มเนี่ยจะมีการฝึกน้องๆตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเพื่อให้เอ่อเข้ากับคนได้ง่ายนะคะแล้วก็เอ่อไม่ขี้กลัวไม่ตื่นตกใจ
แล้วจริงๆเราเห็นเขาขนยาวๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
บ้านเราอากาศร้อนมันอยู่ได้เหรอคะ
ค่ะ ใช่ เออเขาก็จะปรับนะคะจริงๆเขาเป็นแมวเมืองหนาวเนาะแล้วก็มาอยู่บ้านเราก็คือเออขนเขาก็จะเจออากาศร้อนเนี่ยก็จะผลัดได้ง่ายแต่ก็ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเลี้ยงเขาให้เขาแบบได้เจออากาศที่ไม่ร้อนมากๆค่ะขนเขาแล้วดูแลอย่างถูกต้องวิธีก็จะสามารถ
อืม
save ขนเขาได้ค่ะ
อื
อาจจะไม่ได้ยาวเท่าของต่างประเทศมากนักแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าสั้นจนขี้เหร่เอกลักษณ์ของเมนคูนนะคะก็จะมีชัดมากเลยค่ะคือลิงหู
ม
ปลายลิ้นหูตรงนี้ค่ะนี่พี่ไก่ดูเลย
เนี่ยตรงปลายหูตรงเนี้ย
ขนที่แบบว่ายาวแซมขึ้นมานะคะแล้วก็กระบอกปากที่ชัดเจนที่เป็นทรงกระบอกสี่เหลี่ยมนะคะด้านข้างถ้าจะมองก็จะเห็นว่าเป็นบล็อกเลยนะคะแล้วก็จะมี
อืม
curve จมูกขึ้นไปด้านข้างมองอย่างนี้ก็จะเห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะอ่าแล้วก็แผงคอแผงคอที่สวยมากๆคือแผงคอเขาจะเหมือนคล้ายๆคนใส่ขนมิงขน fur อ่าและก็จุดเด่นเขาอีกอย่างก็คือพวงหางค่ะ
ตัวใหญ่หางยาว
พวงหางที่เหมือน แรคคูนค่ะจะเป็นพวงอย่างนี้เล
อ
ยสวยืงามค่ะอ่าแล้วเขาก็จะมีท่าของเขาเวลาถือเวลาแมวเขาก็จะดูความยาวเนี่ยค่ะ
ม อ่า
อ่า
นะ
ที่เขาชื่อเมนคูนเพราะว่าเขามีลักษณะคล้ายๆแรคคูนนั่นเอง
จะเขา มีหางหางที่เหมือนแรคคูนค่ะอย่างนี้เลย
เออ
ไม่ได้อยู่บนต้นคูนแต่อย่างใด
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นะคะ
แล้วเขาอะค่ะเหมาะกับคนเลี้ยงแบบไหนคะ
เออจริงๆแล้วเขาเลี้ยงได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนแก่เพราะว่าด้วยนิสัยของเขาเนี่ยค่ะที่เป็นแมวใจดีอยู่แล้วอะค่ะเออเลี้ยงง่ายมากทานง่ายมากค่ะแล้วก็ไม่ไม่วุ่นวายค่ะเพียงแต่ว่าเขาจะมีพลังที่เยอะหน่อยควรจะมีพื้นที่ให้เขาในการออกกำลังกายหรือว่ามีพื้นที่ให้เขากว้างๆหน่อยค่ะเพื่อให้เขาได้แบบว่าเอ่อทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงค่ะไม่งั้นเขาก็จะแบบนอนอย่างเดียวกินนอนก็จะกลายเป็นแมวอ้วนเออจริงๆเมนคูนเป็นแมวที่
อืม อืม
ขี้อ่อน
ค่อนขี้อ้อนเพราะฉะนั้นจริงๆอยากให้เลี้ยงก็อยากให้มีแบบสองตัวขึ้นไปค่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเหงาถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเพราะติดคนเนาะควรจะมีสองสามตัวขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเลี้ยงน้องแมวเมนคูนนะคะไม่ควรซื้อตัวเดียว
อ่าโอเค การดูแลล่ะคะดูแลยังไงเขาดูแลยากง่ายยังไงบ้าง
อืมจริงๆแล้วน้องแมวเป็นคุณดูแลเรื่องอาหารการกินค่อนข้างง่ายเพราะว่าเขากินอยู่ง่ายอยู่แล้วนะคะอาหารเม็ดทานได้เอ่ออกไก่ต้มหรือว่าบาฟนะคะก็คือสามารถให้ได้หมดเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเขาเป็นแมวที่ตัวใหญ่อะค่ะจริงๆก็จะต้องดูแลเรื่องอาหารค่อนข้างเยอะหน่อยเพื่อให้เขาได้โครงสร้างที่ที่ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นอาหารต้องถึงยิ่งอาหารดีถึงเขาก็จะยิ่งตัวใหญ่แล้วก็ขนสวยด้วยค่ะใช่
อือหือ อืม อ่า
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องของเส้นขน
ค่ะ
ต้องมีการหมั่นหวีขนหน่อยอ่าแล้ว
อืม
อืม
ก็การอาบน้ำนี่คือห้ามขาด อ่าอย่างน้อยๆในเดือนละครั้ง
ใช่ การที่เราได้แปรงขนเขาทุกวันเนี่ยมันช่วยทำให้ผิวหนังเขามีการกระตุ้นแล้วก็ทำให้แบบว่าขนเขาสวยขึ้นค่ะแล้วก็ไม่ให้เป็นก้อนขนด้วยนะคะ ใช่เพราะถ้าเกิดว่าน้องแมวเมนคูนเป็นแมวไซส์ใหญ่แล้วเขามีก้อนขนมีสังกะตังเวลาที่เราหวีเขาแล้วเขาเจ็บเขาก็จะมีการไม่ยอมได้ก็คือพูดง่ายๆว่าดูแลเขาทุกวันเพราะเขาไม่เป็นเขาก็ไม่เจ็บเขาก็สบายตัวเขาก็จะอารมณ์ดี
อืม ถ้าเกิดว่าเราเห็นความน่ารักเขาเนี้ยเราสามารถรับเขาไปได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เลยไงคะถ้าเป็นทางที่ฟาร์ม
จริงๆที่ฟาร์มอะค่ะจะปล่อยอยู่ที่สี่เดือนครบสี่เดือนก็คือวัคซีนพื้นฐานนะคะ
สามเดือน
ค่ะ
สี่เข็มห้าเข็มก็คือต้องครบหมดแล้วแล้วก็วิธีการดูลูกแมวเมนคูนง่ายๆค่ะดูที่พ่อที่แม่ก่อนที่เหลือก็ดูตามความถูกใจของพ่อแม่เลยค่ะแล้วก็นิสัยเขาแต่ละตัวเขาก็จะมีความซนความขี้เล่นความอ้อนไม่เหมือนกันค่ะแต่ด้วยด้วยโดยรวมแล้วคือใจดีค่ะ
อยากควักกระเป๋าตังค์จ่ายค่ะค่าตัวเขาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
<laughs> ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเกรดแบบว่าเลี้ยงเล่นนะคะหรือว่าเอ่อปล่อยหมันอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ที่ สามหมื่น up เป็นเกรดประกวดนะคะเราก็ต้องมาคัดกันอีกทีนึงว่าเข้าฟอร์มแค่ไหนค่ะราคาก็จะบวกขึ้นไปตามนั้น
สองตัวนี้ล่ะคะเขามีค่าตัวเท่าไหร่คะอย่างน้องสีตอตี้ตัวนี้
<laughs> ถ้าตัวตี้ตอนตี้ตัวนี้ก็คืออยู่ที่หก up ค่ะ ใช่ค่ะพ่อเป็นแชมป์เอ่อกำลังเอ่อเป็นขึ้นยูโรแชมป์แล้วค่ะส่วนคุณแม่ก็เป็นแชมป์เหมือนกันค่ะแล้วก็จะเป็นตอตี้ที่ตัวใหญ่มากด้วยค่ะจะเป็นตอตี้ที่ที่เป็นตัวเมียที่ตัวใหญ่ปกติแมวเมนคูนตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมีย
อ่าค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมียก็จะเห็นไซส์เลยเห็นไหมคะ
เออจริง ดูสิแล้วถ้าอย่างน้องสีส้มล่ะคะ
คนนี้เหรอคะ คนนี้อยู่ที่ห้าหมื่นค่ะในหนึ่งคอกเนี่ยมันไม่ได้สวยทุกตัว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ตั้งเท่ากันทุกตัวค่ะบางทีถูกใจกันก็มาคุยกันก็ลงมาเยอะเหมือนกันแล้วอย่าง
อืม อ่า
<laughs> คุณพ่อคุณแม่บอกว่าถูกชะตากันอ้าวเลี้ยงดีจังเลยงั้นยกลูกให้
โอ
<laughs> พิเศษไปอย่างนี้ก็มีค่ะแล้วแต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่ความพึงพอใจของของฟาร์มกับคนซื้อ
้ ค่ะ คนซื้อโอเคถ้าเกิดสนใจมาซื้อแล้วที่นี่มีบริการหลังการขายยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างเด็กๆอ่ะที่ที่ลูกค้าซื้อไปอะฮะแล้วก็เราให้เขามาอาบน้ำอยากมาอาบอยากเราอยากเห็นพัฒนาการของเขาอยากเจอเขาบ่อยๆก็
อืม
มีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นในการอาบก็จะ
ถูกลงมา
ถูกกว่าปกติ
กว่า
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดกลับมาให้เราดูแลลูกหลานให้อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ราคาพิเศษค่ะก็จะอาบน้ำดูแลให้อัดเต็มที่ค่ะก็คือเหมือนเหมือนแมวเราเองเนาะลูกหลานเราเราก็จะบำรุงเซลงเซรั่มอะไรอัดเข้าไปค่ะ
ใช่ คือคือเราเราไม่ได้แค่เป็นฟาร์มเราเป็นร้าน grooming ด้วย
อ่าชอบมากเรื่องกินหายห่วงค่ะสำหรับเมนคูนนะคะ
ดีจังเลยโอเค
ชองชอบมากค่ะ
เรื่องกินหายห่วงงั้นกินไหมจ๊ะ
อ่า
กินไหมจ๊ะ
วิกเตอร์ค่ะคนนี้ชื่อน้องวิกเตอร์นะคะ
น้องวิกเตอร์ซึ่งวันนี้
น้องวิกเตอร์เพิ่งเก็บแชมป์ junior มา มันมาเลยคน
แสดงว่าวิกเตอร์เขาชอบจินนี่ Soft Chicken Slice Skin and Coat
อ่า
สองสูตรความอร่อยจินนี่ Soft Chicken Slice ที่น้องเหมียวแพ้ธัญพืชก็ทานได้จินนี่ Soft Chicken Slice เนื้อไก่สไลด์เคี้ยวหนุบจากเนื้อไก่แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ human grade ด้วย high protein มีโปรตีนสูง มีส่วนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ grain free ไม่มีส่วนผสมของธัญพืช ข้าวโพด ถั่วเหลือง ข้าวสาลี พรีไบโอติก ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และปรับสมดุลในระบบทางเดินอาหาร ทอรีนกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อน้องแมว ช่วยบำรุงสายตาและกล้ามเนื้อหัวใจ
ใครที่จะหาแบบแมวมาดามใจแมวมาฮิวใจหรือว่าหาแมวสักตัวหนึ่งนอนกอดหรือยอมให้กอดได้แนะนำเมนคูนเลยค่ะ
แคทโฮเทลเก้าสิบเก้า
Cat Hotel เก้าสิบเก้า and Grooming นะคะอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนี่เองนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีที่นี่
ใช่ ก็จะมีอีกสาขาหนึ่งก็คือที่สามารถมาเรียนอาบน้ำได้แล้วก็พาน้องแมวมาอาบน้ำได้เป็น private นะคะสำหรับอาบแมวประกวดโดยเฉพาะด้วยนะคะก็จะเป็นที่
อืม
Grooming Enjoy Cat นะคะอยู่คูบอนยี่สิบเจ็ดค่ะ
ก็มีของมาฝากที่ Enjoy แล้วก็เด็กๆที่ฟาร์มนะคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นจินนี่ Soft Chicken Slice ค่ะสูตร Teeth and Bone
ว้าว